ไหนเงยหน้าขึ้นมาดูซิ ใครปากซีดหรือเปล่า
ฮัลโหล
ซีดว่ะ เป็นสิวด้วย
ฟาดไปเลยค่ะ เดี๋ยวตื่นเอง นั่นไง มาละ
แล้ว เวลาแบบนี้อ่ะ ก็ต้องสวยๆ แบบเผลอๆป่ะ
จะแต่งงานแล้วว่ะ เราพร้อมยังอะ The most beautiful bride จ้ะ
แล้วถ้าต้องเจอเพื่อนรักล่ะ
ระดับนั้นเนี่ย สีเดิมเบิ้ลไปเลย2 ที
แล้วถ้าคนแซวว่าแต่งหน้าเต็มอีกอะ
แล้วจะให้ทำไงอะ ก็ชอบแบบนี้อะ
สวย มากๆ
แล้วถ้าเศร้าแบบนี้อะ
รู้สึกดีขึ้นไหมล่ะ
อืม
สติ
ยังคุยกับตัวเองอยู่